สุดท้ายก็ไม่ผ่าน จั่งใดล่ะบาดนี้ ต้นกล้วยเพิ่น เรียบร้อยเลยต้นกล้วย ดำลง ลงเอาลง โยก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 แหม กระตุกกระตุกจังน้อยแหมกระตุกเดินหน้า ตอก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  เออค่อยๆ เออค่อยๆค่อยๆ ตอกแตกตอกแตกค่อยๆมันก็ลงแล้ว ไม่ต้องบืนไม่ต้องบืนมันลงก่อน ยกขึ้นด้วย ลงลง เอาลงเอาลง ยก ยก พอเอาลงเอาลง ยก พอเอาลง ยก ไปไปนี่เขาเกียร์ เขาเกียร์ พอแล้วดำสุด ลง ลง ขึ้น โซ่เลยไหมวะคือว่ารถมึงดึงมาได้ปะ ไปไปไป อย่าเบรกไว้อย่าเบรกไว้ จับด้วยครับ ขึ้นอีก ไปไปไป นิดเดียวหนึ่งนี่ มันสุดก่อน เอาเอาเอา ยกอีก ไป ไปไป ตั้งพวงมาลัยตรงๆด้วยตั้งพวงมาลัยตรงๆตั้งพวงมาลัยตรงๆ เดินหน้าเลย เออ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  เออเออไปอีกไปอีก เออไปอีกไปอีกไปอีกเออไปเรื่อย มันทันจับไปเรื่อย อีกเรื่อย เออเออเออ เออละ เอาดินยัดลงไปดินยัดลงนี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดำลงเลยดำลง อย่าเบรกไว้เลยอย่าเบรกไว้ จับดึงไหมหน่อยครับ เอายกยก เข้าเกียร์เข้าเกียร์เข้าเกียร์เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยัดเข้าไปดีๆยัด เออละว่า ลงมาแล้วลงเลยลงไปเลย อย่าบังฝุ่นอย่าขวางนี่ เมื่อท่านพ้นรัศมี เหยียบ ส่วนบางฝุ่นมัน พี่น้อง เต็มแล้วครับ โอ้เบิดหลายเฉียวอยู่ครับ มันลึก มันลึกมันลึก ลำเลยเอา พอแล้วครับ เป็นพนักงานครับรถไถครับมัน เรียบร้อยลงไปครับผม ถมโศกทางขาดครับพี่น้อง เต็มเรียบร้อย ทีนี้ก็ รอเก็บงานครับก็คือจะเอารถแมคโครมา กดเสาครับผม เสา บริเวณนี้แหละ ริมตลิ่งนี้แหละ กดเสร็จแล้วก็โอเคครับ เรียบร้อย หาหยอดไปน้ำลุมอ่ะ ครับพี่น้อง ดินกับพ่อพอดีพอดี กับหม่องถมครับ นั่น ได้บ่อหน่อยๆบ่อหนึ่งครับ เดี๋ยวจะลงไป งานต่อไปครับอันนี้ แต่ว่ามื้อนี้ก็เลิกงานแล้วล่ะมื้ออื่นครับจังค่อยสิเอาไม้ยูคาไปกดครับ มันขาดดูครับ แบบเขาก็เลยให้เอาไม้ยูคามากดรัดหน้า มันแข็งแรงครับ